เด็กใหม่ๆจะไม่ค่อยรู้เนี่ยหลักสูตรที่เดิมเอาวิชานี้ออกไปตอนหลังมาต้องเอาใส่เข้ามาอีก นะคะเพื่อที่จะถ้าคนไม่มีจรรยาบรรณในวิชาชีพเนี่ย ไปทำงานที่ไหนก็ค่อนข้างที่จะสร้างปัญหา ถึงแม้ว่าจะทำงานเก่งก็สร้างปัญหาเพราะฉะนั้นต้องมีเลยให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะว่าต้องมีนะ อันดับสองเนี่ยเมื่อคุณทำงานในสำนักในห้องสมุดเนี่ยคุณต้องรู้ในเรื่องของทรัพยากรสารสนเทศความรู้เรื่องนี้ แปลว่าอะไรไม่ใช่แค่ว่ารู้ว่ามีอะไรประเภทไหนแต่ต้องรู้เรื่องของการจัดหาการพัฒนา แยกแยะให้ออกทุกวันนี้มันไม่ใช่แบ่งเป็น2ประเภทแบ่งเป็น3วัสดุตีพิมพ์ไม่ตีพิมพ์และอิเล็กทรอนิกส์ทำไมถึงเป็น3เพราะว่าปัจจุบันสื่อในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์มันมีเยอะเขาให้ความสำคัญก็ต้องแยกมันออกมานะคะ ทีนี้ ต้องมีความรู้ตรงนี้ในระดับมากนะคะไม่มากเนี่ยหมายความว่าต้องได้3แต้ม ตัวที่3คือการจัดการสารสนเทศจะจัดการด้วยเทคโนโลยีเมื่อเอาเข้ามาแล้วเนี่ยทำยังไงตั้งแต่ขั้นตอน ลงทะเบียนแคตตาล็อกจนนำออกบริการนี่เป็นเรื่องของการจัดการสารสนเทศจัดการด้วยเทคโนโลยีหรือจัดการด้วยแมนนวลด้วยมือเนี่ยก็ต้องมีนะซึ่งบรรณารักษ์ก็ต้องมีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็การจัดการความรู้ และปัจจุบันก็ต้องมีเหมือนกันนะคะการจัดการเพราะมันเป็นเรื่องของข้อบังคับในกพ.องค์กรหน่วยงานจะต้องมีการทำ KM อันนี้ก็ต้องไปหาความรู้นะแสวงหาความรู้ เทคโนโลยีสารสนเทศ บางคนเนี่ยยังอธิบายคำว่า IT ไม่ได้กับ ICT คือบอกได้แต่ว่ามันคือ Information Technology หรือมันคือ Information and Communication Technology แต่อธิบายว่ามันคืออะไร IT เราเอาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์มาจัดการสารสนเทศแล้วส่งไป จะ feedback กลับมาหรือไม่สนใจคือส่งแพร่กระจาย พอมันมีตัว C communicate แปลว่ามันต้องย้อนกลับมาด้วยนึกออกไหมคะ มันไปและกลับคือ communicate เอา ICT รู้จัก ICT รู้จัก IT แล้วก็การบริการสารสนเทศกับการบริการสารสนเทศด้วยเทคโนโลยี อันนี้ก็ต้องเป็น3พวกข้างบนเนี่ยการจัดการองค์การอันนี้มีความรู้นะคะไม่ใช่เป็นคนไปบริหารจัดการ คือมีความรู้ว่าการจัดองค์การเขาทำยังไงเขาเป็นยังไงอย่างน้อยๆเนี่ยในแผนกงานของเราเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องของการบริหารจัดการคนเพราะฉะนั้นจะอยู่กับคนก็ต้องรู้เรื่องนี้ด้วยนะคะ แล้วในอนาคต เราก็เมื่อผอ.เกษียณนะคะเราเกษียณใกล้ๆกันเนาะ อีกสัก10 ปีเราก็เกษียณนะคะ
ให้หยุดก่อน
แล้วใครอยู่
ให้หยุดก่อนเกษียณก็ได้นะคะ
แล้วใครอยู่ ก็ต้องพวกท่านอยู่ถ้าพวกท่านไม่ได้ มีความรู้เรื่องตรงนี้แล้วมันจะอยู่ได้ยังไงสำนักจะอยู่ได้ยังไงก็ต้องดู แล้วอีกตัวหนึ่งข้อที่9เนี่ยถ้าไม่มีก็ต้อง ไปหามานะ ความรู้เรื่องการวิจัยและการศึกษาผู้ใช้มันเป็นความจำเป็น คนเรียนจบปริญญาโทปริญญาเอกมีความรู้เรื่องนี้ต้องอย่างดีมากนะ แต่พวกเรา ศึกษาผู้ใช้ศึกษาแบบไหนอ๋อศึกษาทุกวันเลยเพราะว่าไอ้คนนี้เข้ามาหน้าตาดีนะคะผู้ใช้บริการนี้หน้าตาดีเอ้ยคนนี้หน้าตาไม่ดีไอ้คนนี้มานั่งดูกระโปรงสั้นนักศึกษาอันนี้ศึกษาผู้ใช้อันนี้ศึกษาพฤติกรรมผู้ใช้แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นการศึกษาเนาะเพราะว่าจะได้เอามาแก้ไขปัญหาของบุรีรัมย์มีอยู่ มีผู้ใช้บริการประเภทนี้อยู่ เอ๊ะทำไมเข้ามาห้องสมุดทุกวัน อยากจะให้งานวารสารงานบริการหนังสือพิมพ์สะดวกสบายก็เอาโซฟาอย่างดีมา ก็นั่งอ่านอย่างนี้ใช่ไหมคะขณะเดียวกันมันอยู่ตรงหน้าบันไดพอดี นักศึกษาของราชภัฏเนี่ย ปี1ไม่สั้นปี2สั้นปี3ปี4สั้นขึ้นทุกปีนะคะ สั้นและแหวกอีกต่างหากนะคะมีแวะแวะออกนิดหน่อยนะคะ แล้วข้างในก็ไม่ได้ใส่อย่างอื่นนอกจากชั้นกางเกงใน <laughs> นี่มันก็คือถ้าเราก็ต้องไปศึกษาผู้ใช้แต่ละประเภทเพื่อเอามาแก้ปัญหาแล้วก็เอามาบริการตามความต้องการแต่ว่าการวิจัยและศึกษาผู้ใช้ตรงนี้คือหลักวิชาต้องรู้ ว่าต้องทำยังไง เพราะว่าการศึกษาผู้ใช้มันก็มีในรายวิชาถ้าเด็กใหม่ๆจะได้เรียนเนาะเรียน CRM การจัดการลูกค้าสัมพันธ์มันก็จะมีนะคะ สุดท้ายก็ การเรียนรู้ตลอดชีวิต lifelong learning เนี่ยเป็นหน้าที่ของสำนักเหมือนกันนะ ที่จะต้อง สร้างบรรยากาศของการเรียนรู้ตลอดชีวิตทำให้นักศึกษามีการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะ มันก็จะไปสอดคล้องกับคุณลักษณะของบัณฑิตที่พึงประสงค์ของ มหาวิทยาลัย เรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตเอาตัวเองก่อนนะคะถ้ายังไม่สามารถผลักให้คนอื่นทำในข้อ10ได้ตัวเองทำก่อน อ่านทุกวัน ทีนี้ พอมาถึงทักษะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะฝึกฝนได้ ปฏิบัติ คือถ้าทำบ่อยๆเกิดทักษะทักษะบ่อยๆก็เกิดความชำนาญความเชี่ยวชาญ อาจจะได้แต้ม2นะคะ ขอให้เป็นปานกลางนะขณะนี้ต้องมี ฟังเป็นไหมฮะ ฟังเป็น คือฟังแล้วรับรู้ว่าคนพูดเขาพูดอะไร แล้วต้องเข้าใจด้วยนะ เข้าใจว่า นะ พูดให้ผู้อื่นเข้าใจได้ บางคนก็สับสนในชีวิตนะคะ จะมีหลายคน ที่มหาวิทยาลัยไอเดชาธรนึกถึงไอ้คุณทรงเกียรติไหม คุณทรงเกียรตินี่เขาจะเป็นคนเงินเดือน เยอะแล้วนะ 20,000 กว่า แต่ก่อนทำหน้าที่ซ่อมหนังสือ พูดไม่รู้เรื่อง แต่ว่าผู้บริหารก็ไม่มีใครเกลียดนะ <laughs> สงสาร ใครใช้ทำอะไรทำหมด เป็นลูกของนักการเก่า อยู่มาเก่าแก่มานานนะคะ แล้วก็ เป็นคนไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร แต่พูดไม่รู้เรื่อง
ซ่อมหนังสือรู้เรื่องไหม
ตอนนี้ออกจากงานซ่อมหนังสือมาอยู่งาน บริการ กับประตู จ้างคนมาทำบริการประตูเนาะ 20,000 กว่า <laughs> แต่จบปริญญาตรีเกษตรนะคะ แต่ว่าเป็นลูกหลานนะเนาะในระบบเอาเข้ามา แต่ถ้าใช้ทำอะไรใช้ได้หมดมีรายงาน บางทีก็เราก็อยาก ฝึก ตอนที่เป็นรองผอ.ฝ่ายสุริยะก็บอกว่าเดี๋ยวอาจารย์จะไปราชการ เดี๋ยววันนี้จะตั้งทรงเกียรติรักษาการนะ ทรงเกียรติก็เป็นอาวุโสเนาะ พอเราไปราชการกลับมา2 วัน คนที่1เวลา 10 นาฬิกาหายไป <laughs> วันที่2ที่3เขาละเอียดมากเลยรายงานละเอียด ไม่ใช่รายงานเราอย่างเดียว ถือไปบอกผอ.อีก ปรากฏว่าเราก็ เอามาฟัง แล้วมันจริงไหมล่ะที่ทรงเกียรติรายงานมันจริงไหมคะ ออกจากห้องสมุดก็ไม่ขออนุญาต ก็เขาก็ไม่ชอบทรงเกียรติในระยะหนึ่งนะคะ แต่ทรงเกียรติก็ไม่สนนะเพราะว่า ผู้บริหารชอบ ทรงเกียรติก็ไม่สนนะ ทรงเกียรติไม่สน ทีนี้พอวันต่อมา ได้ทราบข่าวว่าเพราะว่าอาจารย์ให้ไปเดินหนังสือไปราชการอีก ก็เข้ามาหาอาจารย์มายืนอยู่ข้างหน้า อ้าวแหลมเขาชื่อเล่นแหลม แหลมมีอะไร อีก2 วันที่อาจารย์จะไปราชการ อาจารย์จะให้ใครรักษาการครับ เราก็ถามเนาะ เอาแหลมอยากรักษาการเหรออะไรถาม ก็ได้นะครับเขาบอก ไม่เป็นไรแหลมเราเปลี่ยนกัน วันนี้แหลมเป็นผอ.เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็ให้คนอื่นเขาเป็นบ้าง อันนี้ก็คืออะไรนะคะ มันก็เป็นลักษณะของการบริหารจัดการ แต่ทีนี้ถ้าคนที่ไม่ได้อยู่ในไม่ได้มีความรู้เรื่องการบริหารเนี่ยเขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เมื่อให้อำนาจเข้าไป เขาก็จะพยายามใช้อำนาจของเขาให้เต็มที่นะให้เต็มที่ ในระยะเวลาอันสั้นนะ ก็ใช้อำนาจให้เต็มที่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมา ช่วยนึกถึงตัวเองนะคะ อาจารย์เนี่ยเป็น หัวหน้าศูนย์เป็นหัวหน้าภาคเป็นหัวหน้าสาขา แต่เป็นรองผอ.แต่ไม่เคยเป็นผอ.นะไม่เคยเป็นคณบดี ก็ผ่านจากรองไปเป็นรองอธิการบดีนะแต่ว่า ข้อดีของการได้อยู่กับห้องสมุดเนี่ยก็คืออย่างน้อยๆเราก็ได้บริหารจัดการคน นะคนห้องสมุด20กว่าคนน่ะ20กว่าคนเราก็บริหารจัดการ ในภาควิชาเราดูแลคือแต่ก่อนภาคมนุษย์เนี่ยภาคมนุษย์จะมีศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ภาษาไทยภาษาอังกฤษ นาฏศิลป์กับดนตรีทะเลาะกันเนี่ยนะคะเราก็ต้องไปตัดสินนาฏศิลป์กับดนตรีนี่อาจารย์ใกล้เกษียณแล้วนะคะสมองศีรษะขาวไปหมดเราก็ต้องไปนั่งอยู่อย่างเงี้ยนะมันก็เป็นประสบการณ์เขาคิดว่าเราประสาน เราประสานได้ก็ให้เราทำแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือได้มาโดยการที่ไม่มีคน เนื่องจากในขณะที่คนอื่นเขาไปเรียนต่อ เราห้ามเขาไม่ได้ ท่านนี้ไปอินเดีย2ท่านท่านนี้ไปฟิลิปปินส์1ท่านท่านนี้ก็ไปเหลืออยู่คนเดียวนะคะก็ต้องอยู่ก็ต้องทำ ก็ต้องได้รับตำแหน่งนั้นมาโดยที่ไม่ได้คาดคิดก็ต้องทำไป ทีนี้อย่างเวลาเราทำเราก็จะเกิดประสบการณ์ เราจะอยู่แบบ Family แบบเป็นครอบครัวในสถานการณ์บางอย่างแต่ในสถานการณ์บางอย่างก็ต้องมีกฎกติกาที่เขียนไว้ สมัยที่อยู่ก็จะบอกว่า ถ้าคุณจะไปไหนถ้าเกินครึ่งวันคุณลาเลยไม่ต้องหายไปไม่ต้องมาขออนุญาต ยกเว้นไปงานศพงานอะไรนี่มันเป็นกติกาที่ต้องสร้างขึ้นมาเพื่อที่ให้ทุกคนอยู่ร่วมกัน แต่ที่นี่ก็ผอ.น้ำหนักเยอะก็น่าจะไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่าคงสร้างกติกาไว้ดี <laughs> นะคะ ทีนี้ ในส่วนของทักษะเนี่ยทักษะพวกนี้มันต้องเกิดจากการฝึกฝน ทักษะในการฟังต้องฝึกฟัง บางคนฟังแล้วก็ จับประเด็นไม่ได้ เคยเป็นไหมฟังแล้วไม่รู้เรื่อง ฟังแล้วไม่รู้เรื่อง พูดแล้วคนอื่นไม่เข้าใจ พูดสับสนวกวน คือ พิธีกรเองหรือคนที่พูดเก่งๆเองนี่ก็ดีนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันน่าตื่นเต้นยกตัวอย่างวันนั้น พิธีกรของมหาวิทยาลัยก็โอ้ประสบการณ์เยอะแยะมากมายวันนั้นเขาเชิญคุณเนวินไปบรรยาย มีคนประมาณเต็มหอประชุมประมาณนั่งแทบไม่มีที่นั่ง ด้วยความตื่นเต้น พออธิการบดีมาก็ขณะนี้ท่านอธิบดีได้เดินทางมาถึงแล้วอย่างเงี้ยนะคะมันก็อันนี้คือในสถานการณ์ที่ตื่นเต้น ก็จะสื่อสารผิดผิดถูกถูกเพราะฉะนั้นการที่จะพูดได้ดีที่มันมีข้อบกพร่องน้อยที่สุด สคริปต์ต้องมี การฝึกพูดเนี่ยตอนเป็นรองใหม่ๆเนี่ย เราเคยเป็นแต่ผู้กล่าวรายงาน พอไปเป็นผู้เปิดงานเนี่ย งานที่น่าตื่นเต้นที่สุดคืองานที่เขาเชิญคุณหมอพรทิพย์มา อธิการบดีไม่อยู่ รองแต่ละคนเนี่ยด้วยความบางทีก็ไม่ถนัดทุกคน ก็ปฏิเสธ ทีนี้คุณหมอพรทิพย์เนี่ยใครๆก็รู้ว่าท่านเป็นบุคลิกยังไงใช่ไหมพอดีสาขาสาธารณสุขเชิญมา ให้เปิดจะเปิดยังไงวะ วันอาทิตย์วันจันทร์คุณหมอมาบรรยายแล้วจะทำยังไง ก็หา ผู้จัดงานเอาไหนเอาโครงการมาดูซิ ส่วนใหญ่เวลาไปเปิดงานก็จะได้เขียนคำกล่าวเปิดเอง เพราะว่าไอ้พวกเขียนมาไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างตัวเราเองเวลาทำงานเราควรจะมีความรู้เรื่องของการเขียนคำกล่าวรายงานการเขียนคำกล่าวเปิดการเขียนคำกล่าวปิด วันนั้นก็ตื่นเต้นนะเพราะหมอพรทิพย์ก็เป็นระดับอินเตอร์เนาะ แล้วให้เราไปเปิดนะ ให้เราไปเปิดเราก็บอกคุณหมอว่าเนี่ยเราก็ตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะเพราะว่าคุณหมอก็เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงระดับ อินเตอร์ระดับนานาชาติใครๆก็รู้จัก ก็เลยบอกว่า ก็ดีใจก็ขอบคุณยินดีที่คุณหมอมาแล้วก็หลายๆคนเนี่ยคุณหมอมาก็เหมือนเดอะสตาร์เลยนะ เพราะทุกคนก็จะ เหมือนคุณเนวินมาก็เป็นเดอะสตาร์ไปเหมือนกันพอลงมาแล้วก็กว่าจะผ่านมาได้ก็ขอลายเซ็นขอถ่ายรูปขอลายเซ็นไม่หรอกแต่ขอถ่ายรูป นี่เราถึงบอกว่าคนจะพูดดี ต้องอ่านเยอะนะ อ่านเยอะ แล้วอ่านเสร็จก็ต้องเขียน เราเวลาจะไปเปิดงานหรือจะไปกล่าวรายงานถ้าศูนย์ภาษาจัดถ้าเขามี คำกล่าวที่เป็นภาษาอังกฤษไม่ว่าที่การรองที่การก็ต้องซ้อมเหมือนกันนะ <laughs> ก็ต้องส่งมาแล้วก็บางทีเราไม่ได้สัมผัสมาเนาะแล้วบางทีเราอ่านออกเสียงสมัยก่อนสมัยนี้มันศัพท์มันดิ้นได้นะ เพราะเนี่ยการพูดการสื่อสารก็สำคัญแล้วพวกเราเนี่ยเวลาไปเทรนนิ่งเนาะมันก็ต้องใช้การพูด บุคลิกลักษณะต่างๆพูดให้คนอื่นเข้าใจ พูดแล้วคนอื่นเข้าใจได้น้อยลงนี่ก็ไม่ควรนะ <laughs> การอ่าน การอ่าน คนทำงานในนี้ต้องรักการอ่าน นี่ literacy เนี่ย book literacy อ่านออก อ่านเข้าใจ สามารถอธิบายบอกต่อได้ ตอบคำถามเขาได้ด้วย นะ การเขียน สมัยเธอเรียนเขียนย่อความ เขียนเรียงความไหมคะ 1 พารากราฟ ประกอบด้วยอะไรบ้างอ่ะ ตอนนี้ไม่เห็นจะเอามาใช้เลยนะคะ นักศึกษาปริญญาโทเหมือนกันนะคะ พอให้เขียนมาก็ไม่เอามาใช้ เวลาตรวจก็จะเป็นคนอ่านงานวิจัย อ่านบทความวิจัย อ่านงานของนักศึกษา ก็ลืมไป จริงๆแล้วหลักการของการเขียนไม่ได้ยากเย็น ใน1พารากราฟอย่าไปเขียนหลายหลายเรื่อง เขียนมันประเด็นหนึ่ง เขียนแล้วมีอะไรมาสนับสนุน แล้วก็สรุปให้เขา ถ้าเราบอกว่า คุณเนวินชิดชอบเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ประเด็นเนาะ อ้าว ดูยังไงถึงจะประสบความสำเร็จ ท่านจะเห็นได้จากการสร้างสนามกีฬาไอโมบาย สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลสเกต อันนี้มันมาสนับสนุนความสำเร็จเขาเนาะ ก็เนี่ยคือวิธีการเขียนซึ่งมันไม่ยาก แต่เพียงแต่เราลืมไปว่าสมัยเด็กประถมเราก็เคยเขียนเนาะ ก็ต้องบรรณารักษ์ก็ต้องเขียนต่อไปถ้ามีบรรณารักษ์ชำนาญการ การจะเป็นบรรณารักษ์ชำนาญการหรือเชี่ยวชาญต้อง เขียนผลงานใช่ไหมคะ หรือเขียนงานวิจัย เพราะฉะนั้นก็ต้องมี การใช้ภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสาร ไปเสียมเรียบก็ ไปกับฝรั่งนะคะ ไปกับฝรั่งซึ่งเขาเป็นฝรั่งอังกฤษ แล้ว ฟังยากมากนะ ฟังยาก แต่ก็พยายามฟัง เขาก็จะพยายามคุยกัน พยายาม แล้วเขาเป็นแพทเทิร์นมาก ถ้าเราพูดผิดก็ไม่ได้ ต้องพูดใหม่ไม่เหมือนอเมริกัน อเมริกัน go where ไปไหน <laughs> อเมริกัน go where ไปไหน ฟิลิปปินส์ก็เหมือนกัน แต่พออังกฤษนี่ไม่ได้ ไม่ได้ grammar ต้องแม่น ถ้าไม่แม่นแต่เขาจะไม่ทักท้วงเรา ตอนหลังมาเขาก็จะบอกเรา เขียนให้เราดู นะคะ ก็เป็นอย่างนั้นไป ทีนี้อีกอย่างหนึ่งนี่ก็สำคัญเนาะ เพราะว่าองค์กรจะอยู่ได้เพราะทีมงาน การทำงานเป็นทีม การปรับตัวในการทำงานเป็นทีม ทำงานกับใครก็ไม่ได้ ก็ต้องให้ศูนย์นะคะ แต่ข้อนี้ของตัวเองเนาะ ไม่ใช่ทำงานกับใครไม่ได้ เอาศูนย์ไปเลยนะ อันเนี้ย รู้จักคำว่าวิเคราะห์และสังเคราะห์ไหมคะ ทักษะในการวิเคราะห์ ให้มอง ห้องนี้วิเคราะห์ซิว่าผมสั้นกี่คนผมยาวกี่คน แยกออกไป วิเคราะห์ ผมสั้นกี่คนผมยาวกี่คน ตัวขาวกี่คนตัวคล้ำกี่คนไม่เอาดำนะคะเอาคล้ำนะคะ สวยกี่คน คำว่าไม่สวยกับขี้เหร่นี่ควรใช้คำไหนคะ ไม่สวยจะสุภาพกว่าเนาะใช่ไหมคะอันนี้คือวิเคราะห์ พอวิเคราะห์เสร็จแล้วเนี่ยสังเคราะห์คือรวม เขียนรวมในห้องนี้มีคนสวย มากกว่าคนขี้เหร่มากกว่าคนไม่สวยอะไรประมาณนี้นะเขาเขียนไป การอธิบายอย่างสมเหตุสมผล ทำไมท่านมาทำงานสาย ทำไมท่านถึงทำงานนี้ไม่ได้ ทำไมท่านไม่รายงานปัญหา จะตอบยังไง นะคะ อธิบายอย่างสมเหตุสมผลคนเอาแต่ใจตัวเองก็ จะยากหน่อยเนาะ เอาแต่ใจตัวเองก็จะเป็นเหตุผลของตัวเองนะคะ นี้ทำยังไงถึงจะอธิบาย ไม่รู้ว่าท่านผอ.เคยให้เจ้าหน้าที่ไปอธิบายไหมคะว่า สมมติว่าทำผิดมา ให้อธิบาย ซิว่าทำไมถึงทำ คือตอบคำถามคำว่า why ตอบให้ได้ ตอบให้ได้อย่างมีเหตุมีผล เอ๊ะทำไมวันนี้เธอมาสายอ๋อพอดีตำรวจจับ ไม่ใส่หมวกกันน็อก นี่ก็เป็นเหตุเป็นผลอยู่นะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเพราะมาสายเพราะตื่นสายเพราะอะไรเงี้ยเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้น แต่ว่าเหตุผลที่ฟังขึ้นก็คือก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกมาแต่ตำรวจจับจริงๆ ก็เลยทำให้สายอันนี้คือฟังขึ้นนะ เราจะบอกว่าต่อไปอย่าทำ แต่ถ้ามาสายเพราะตื่นสายนี่ไม่ให้อภัยนะคะ มันก็เป็น ทักษะในการฝึกอบรมในการเป็นวิทยากร ที่นี่มีใครบ้างคะที่ เป็นวิทยากรเป็นผู้อบรมให้นักศึกษาเป็นผู้อบรมให้ภายนอกมีไหมคะ
มีครับตอนนี้กำลังสร้างอยู่
กำลังสร้างนะดีมากเลย
ตอนนี้ก็อบรมไปสองโครงการแล้วครับ
อ๋อค่ะแล้วเป็นไงคะชื่นชมมา
เยอะครับ
แล้ว หายตื่นเต้นหรือยังคะ ตื่นเต้นอยู่ ยังตื่นเต้นอยู่ ก็ต้อง คือถ้าเรา จะทำงานในวิชาชีพนี้แล้วเติบโตสิ่งเหล่านี้ควรมีเนาะและที่สำคัญถ้าจะเป็นพวกผู้นำผู้บริหารเนี่ย การแก้ไขปัญหาและการตัดสินใจเนี่ยก็ต้องมี ไม่อย่างนั้นเขาไม่เรียกผู้บริหารไปอบรมเรื่องของการ ตัดสินใจเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ก็ต้องพยายาม ทีนี้คิดว่าตัวเองเนี่ยควรจะได้แต้มเท่าไหร่ ในเมื่อเกณฑ์มันเป็นอย่างนี้ ถ้ามีมากนะถ้ามีระดับ3ไม่ใช่ว่ามีแล้วหยุดนะคะ มีแล้วก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติม ถ้า2เนี่ยยังถือว่าต้องพัฒนาอีก คืออย่างน้อยๆก็ให้ขึ้นไปถึง3แต่ถ้า1เนี่ย มันก็อันตรายถ้า1เนี่ย ก็ความหมายก็คือมันต้องพัฒนาตัวเองอย่างเร่งด่วน มีใครอยู่ในเคส ICU ไหมคะ ทีนี้ถ้าเรารวมคะแนน ความรู้เนี่ยต้องเต็มนะคะ30ทักษะอย่างน้อยต้องได้20เพราะฉะนั้น คะแนนควรจะอย่างน้อย50เดี๋ยวจะรวมคะแนน ให้ผอ.รวมคะแนนแล้วผอ.ก็ เอาไปประเมินด้วยดีไหม <laughs> นะคะอันนี้ก็เป็นการคิด ที่ทำให้เรามองตัวเอง เอาง่ายๆก่อนไม่ต้องไปเอาตามสมรรถนะของกพ.มันวัดยากนะ KPI มันวัดยาก ทีนี้ถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยถ้าท่านไม่มีตรงไหนท่านก็ค่อยไปหาหรือบอกผู้บริหาร อยากให้มีนะคะ อันนี้ก็ประเมินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาผลการประเมินส่งผู้บริหารนะคะเอาส่งผู้บริหารเพื่อที่ท่านจะได้ ไปพัฒนาหรือท่าน มีคนของท่านอยู่แล้วนะดีอยู่แล้ว ทีนี้มาถึงเรื่องของความเป็นทางการบ้างเนาะ สังเกตดูในสมรรถนะหลักเขามีข้อสุดท้ายด้วยนะ การทำงานที่มุ่งผลสัมฤทธิ์ ไม่ใช่ทำไปวันๆเดี๋ยวนี้การประกันคุณภาพหรือการทำงานทุกอย่างเขาให้เขียนค่าเป้าหมายไว้ใช่ไหมคะต้องเขียนค่าเป้าหมายไว้หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมุ่งไปที่เป้าตั้งไว้ยังไงต้องทำไปพยายามทำให้ถึง ตัว Service Mind เนี่ยมันก็เป็นเหมือนพื้นฐานอยู่แล้วนะคะแต่เขายังเอาไปใส่ในสมรรถนะอยู่นะเพราะถือว่า ในหน่วยงานบริการนี้ต้องมี การพัฒนาตัวเองการทำงานเป็นทีมจริยธรรมจรรยาบรรณวิชาชีพนี่ก็ต้องมี อันนี้มันเป็นเรื่องที่ ค่อนกลางๆนะคิดว่าไม่ได้เข้มข้นมากแต่ว่าข้อที่1เนี่ยก็คือต้องนึกถึงองค์กรว่าองค์กรมีค่าเป้าหมายของงานท่านก็ต้องพยายามทำให้มัน มุ่งสู่ผลสัมฤทธิ์ของงาน นะ นี่ความแตกต่างของคนเนาะ ความสามารถของคน ส่องหน้าออกไป โผล่หน้าออกไปคนหนึ่งเห็นแต่โคลนตมอีกคนหนึ่งเห็นแต่ดาวเดือน นี่ความแตกต่างของคนนะ อันนี้ก็ความสามารถของคนอีก ดูนะ
ปล่อย
สถานพินิจที่บุรีรัมย์ สถานพินิจที่บุรีรัมย์จะจัดงาน เพื่อหาเงิน เขาจัดงานการกุศลแหละ เรียนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ เนื่องด้วยสถานพินิจจะจัดงาน สถานพินิจจึงขอความอนุเคราะห์ท่าน ซื้อโต๊ะละ 2,000 บาท มหาวิทยาลัยก็เลยไม่ซื้อนะ มหาวิทยาลัยก็เลยไม่ซื้อ เพราะฉะนั้นดูนะพวกเราเนี่ยมหาวิทยาลัย จึงเรียนหมา <laughs> เพื่อให้ทราบ ถ้าหมาทราบนะจะเป็นยังไง อันนี้ธุรการนะธุรการก็จะผิดยิ่งกว่านั้นราชภัฏหนึ่ง จะนักศึกษา กสวปจะย้ายจากราชภัฏนครราชสีมาไปราชภัฏเทพสตรี แต่ส่งหนังสือมาที่ราชภัฏบุรีรัมย์ เรียนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เนื่องจากนักศึกษาสาขานี้เรียนนี้ มีความประสงค์จะขอโอนย้ายไปที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาได้รับนักศึกษาคนนี้ไว้ด้วย เนี่ยมันผิดแบบไหนมันผิดอย่างไม่น่าให้อภัย ก็เลยบอกว่า ก็บอกเจ้าหน้าที่อีกเนาะพอเห็นเนาะ เจ้าหน้าที่ ช่วยส่งนี้กลับไปที่เขาหน่อยไม่ใช่หน้าที่เราเขาบอกเอ้า มันไม่ใช่หน้าที่เราก็จริงแต่อะไรแต่ว่า เขาไม่ได้เรียนทำไงอ่ะทำไมเธอไม่นึกถึงอันนี้ก็เป็นเซนส์ในเรื่องของวิธีคิดกับการมองว่าคนอื่นเขาจะเป็นยังไงนี่ไม่มองไม่สนใจ ถ้าเกิดหนังสือไม่เสร็จทำยังไงหนังสือไม่ถึงเขาก็ไม่ได้เรียนตามภาคเรียนใช่ไหมคะนี่เป็นเรื่องสำคัญอย่าไปคิดนะ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งเนาะ ที่ คนส่วนใหญ่ชอบทำ NATO no action talk only อันนี้ไม่น่าทำเนาะ อันนี้ก็ พัฒนาตัวเองได้นะคะ copy ได้เหมือนกันเนาะบางอย่างเนาะความสวยก็ copy ได้ <laughs> copy ได้เลียนแบบได้แล้วก็เราไปพัฒนาต่อได้ ก็เอามาฝากเหมือนกันนะคะ แล้วเราคนเป็นไปแล้วก็ต้องขยันนะ <laughs> ถ้าใครนอนมากก็เป็นควายกับแรดนะ ก็ดู อยากเป็นอะไรก็ดูเองนะคะ ไปกำหนดเวลานอนเองนะคะ
จะถึง
เราอยากจะเป็นแบบไหน แหลมคมฉลาด อันนี้เขาเปรียบเทียบนะคะ <laughs> พระพุทธรูปนะคะ ว่า แหลมคมฉลาดหูยานก็ฟังมาก พระพุทธรูปพูดไม่ได้นะ ฟังอย่างเดียว ตามองตนมือปล่อยวางนั่งนาน คือเปรียบเทียบว่าให้มีความอดทน เหมือนพระพุทธรูป อดทนต่อสิ่งต่างๆที่จะมากระทบกับตัวเอง ก็ฟัง น้ำใจ เอ๊ะ น้ำใจเนี่ยหายากหรือหาง่าย มีน้ำใจ มีน้ำใจ ทุกคนถามว่ารู้จักคำว่ามีน้ำใจไหมรู้ เข้าใจไหมเข้าใจ แต่ทำไม่ได้